ปืนแครอทนะครับ ที่ตอนนี้ฮิตกันนะครับ นี่ครับ เล่นได้นะครับเสมือนจริงนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเราดันขึ้นนะครับ เนี่ย เราก็จะยิงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราปลด ปลดล็อกตัวนี้นะครับ เราก็จะ เนี่ยกดล็อกนะครับ นะครับปลดล็อกนะครับนะครับ เราก็จะเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ อันนี้เหมือนจริงนะครับ แค่เล่นแค่มีเสียงนะครับ อันนี้ก็คือ ไม่มีลูกนะครับ เอาออกไม่ได้นะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใครอยากหาซื้อมาเล่นนะครับ ลอง ลองดูได้นะครับ กำลังฮิตฟีเวอร์เลยครับ